ความจริงมันน้องสองหน่อเยอะมากเลยนะเว้ย
ทุกคน สำหรับอุ้ยจะรับบ้าเลย กราบสวัสดีเดี๋ยวลืมลืมลืมกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่ในช่อง ลืมชื่อช่องเฮีย อายุและมีไฮเอ็กน้องยูกิของเล่นนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกรีน่าฟรีไฟกันอีกแล้วนะคะ
เย้ ทุกคนคิดถึงเซเว่นกันไหมครับ
ทุกคนบอกว่าฉันเกลียดมากเลยเซเว่นเนี่ย
ทุกคนครับทุกคนต้องคิดถึงเซเว่นนะเว้ยเพราะว่าเซเว่นเนี่ย
ซึ่งวันนี้
รักทุกคนมากเลยนะ
วันนี้นะคะเราจะแบบว่าวันนี้เราจะมาใช้อันนี้คือ คอนเทนต์ของฉันก็คือเราจะไม่เก็บของข้างนอกค่ะเราจะเก็บแต่เหรียญแล้วเราจะไปประทังชีวิตกับไอ้ตู้อัตโนมัติค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ
โอ้มันมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะเว้ยพอใจ
ใช่อันนี้คือช่องเราจะไม่เหมือนคน
ใจจะเอาจริงๆดิ
ช่องเราจะไม่เหมือนคนอื่นช่องเราห้ามซ้ำคนอื่นเพราะช่องเราเป็นช่อง เป็นช่องของคนบ้าค่ะ
ที่มีแต่ความสนุกสนานและความบ้าครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าของช่องนะคะชอบระเบิดพลังบ้าออกมาเวลาถ่ายคลิปกับท่านผู้ชมที่เคารพด้วยนะคะ ซึ่ง
ก็ได้โปรดขอใช้จักรยานในการรับชมผู้ชม
เดี๋ยวทุกคนลืมลืมโปรโมทวันนี้อยู่กับใครคะวันนี้อยู่กับผู้ใด อยู่กับ
วันนี้อยู่กับเซเว่นเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้าอย่าลืมปั่นจักรยานไปเซเว่นด้วยนะคะ
เย้ <laughs> วันนี้ไม่ใส่ซาวได้ไหมขี้เกียจ
เออไม่ต้องใส่หรอกเนาะตัดช็อตนี้ออกไป
ซึ่ง <laughs> ไต่แรงแบบอยู่กับตู้นะคะ ซึ่งทุกคนก็จะแบบว่า
นั้นนั้นสายฟ้ามาอ่ะแม่ทำไงดี
ไม่ต้องเรียกมัน
ช่างหัวมัน
เอางี้แม่ป๊อปอายเราจะแกล้งเป็นสายกากได้ไหมไปแต่งตัวเอวามาดีกว่า
ไม่เอาไม่ได้มันไม่สงวนลิขสิทธิ์โอ้ยแม่เอ้ยมันไม่สงวนลิขสิทธิ์
เขาเขา
โอ้ยไม่สงวนลิขสิทธิ์ไง
โหขนาดขนาดตัวเอวาเขายังแบบว่าใส่หนวดอะคิดดู
เอ้ยว่าใส่หนวด ถอดหนวดออกไป
เป็นสายฟรีแป๊บขอเป็นสายฟรีแป๊บ
ร้องเพลงอะไรอ่ะ ทุกคนทุกคนยังเห็นหัวหนูอยู่ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ไอ้นี่นี่ถ้ามันติดลิขสิทธิ์นะเขาจะโบดเบิร์ดกะละดาวานให้เฮีย
ขอโทษนะครับพอดีเอิ่ม เซเว่นบ้าไปหน่อย เซเว่นอยากจะบอกว่าเซเว่นเนี่ยได้รับชุดใหม่แต่ใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นั่นดีเนาะทำไมทำไม ทำไมถึงใส่ไม่ได้
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มีความเหมือนกันเล็กน้อยยกเว้นสัตว์เลี้ยงนะคะ
อ่าอ่ะจริงๆนะป๊อปอาร์แกไม่ต้องแต่งเป็นสายสายเติมเลยแกเหมือนสายสายฟรีอยู่แล้ว
ใช่แล้วคือสายฟรีเว้ย
เขาสายเติมแต่ดูดูดูสายฟรีใส่ปืนกับหมาเพราะเขาเหนื่อยใจ
สายฟรีกับหมีแพนด้านะครับทุกคน
เพราะว่าแกเหมือนสายฟรีมากแต่ฉันเนี่ย เหมือนคนกำลังตอแหลว่าเป็นสายฟรีอยู่
เออถือว่า
กดค่ะกดกด
คือ
กด
ค่ะ ขาทำไงดีคะ
กด
เอากดเหรออุ๊ยขอโทษค่ะ
เขาตะโกนแหกปากขนาดนี้นี่ยังไม่ได้ยินอ่ะ
กุระเบียบได้ส่งคำขอร้องเป็นเพื่อนกับ
เห็นที่อะไร เป็นบ้า อีเด็กบ้าทุกคนจับไปโรงพยาบาลศรีธัญญาที เป็นอะไร เขาหนักใจทุกคนมีคนบ้าระบาด เซบะ เซเดี๋ยวเขาพูดเซเว่นไปเซบ้าไอ้เหี้ย เซบ้าเซบ้าที่ไหนมันมีวะเซเว่นเรียกเป็นเซบ้า เซบ้าก็มาว่ะ
สวัสดีครับทุกคนเซเว่นกลับมาแล้วเซเว่นกลับมาเป็นคนบ้าอีกครั้งนะครับ
เซบ้าเซบ้า
เฮ้ยตีนี้ไม่ห่วงว่ะไม่ห่วงของว่ะ อย่าทำให้เซเว่นขำนะครับทุกคน
เหี้ย ขำไม่ขำ ตานี้จะไป
เอ่อเพื่อนเราเอาอะไรรบกวนนะคะตัดต่อ TikTok เราลงด้วยนะคะหน้าลิงก์
มัน มันต่อไปแล้ว ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูใต้ลิงก์คลิปอุ้ยช่างแม่งอ่ะกูไม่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 ขึ้นให้มึงแล้วอ่ะเอาแต่นี่ของเราแล้วกันนะ TikTok เรานะทุกคน
ตอนนี้ยังถ่ายคลิปอยู่ปะ
ได้ดิ คือตอนนี้เมม
เอ่มอยากจะบอกว่าเมื่อกี้เซเว่นนะคะโดนผีหมีเข้าสิง
ผีหมีคืออะไรทุกคนทุกคนงงเว้ย
จำได้ไหมทุกคน
ทุกคนนะ
พอใจพอใจจำได้ไหม ผีหมียืนของกระโปรงของก๊อฟเว้ย
ดู ไอ
ผีหมีโรคจิตเว้ย
อะอะอะ คือ
แล้วตอนนี้เขาใส่หมวกไปด้วยเว้ยคือแบบนี่คือผีหมีอ่ะ
ผีหมีเข้าสิงเหนียงเอีย
ผีหมีดีๆนี่เอง
ซึ่งนะคะวันนี้เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวแปะแปะแปะไอ้นี่ของเราก่อนแปะไอ้ TikTok ของเราสองคนก่อน แป๊บนึง
แปะเลย
แป๊บนึงนะ แปะไม่ได้อะแป๊บนึง
ระหว่างระหว่างที่คุณพอใจนะคะกำลังเอ่อ
ตัดต่อ
แปะลิงก์นะคะ เราก็จะมาเล่าเรื่อง ผีหมีเมื่อเช้ากันนะคะ
แป๊บนึงมันตัดไม่ดีเอาใหม่ เข้าใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงข้างหน้าเราเต็มๆนะคะ
ยังไงคะ
อ่ะโอเค
อุ้ยเห็บ ผีหมี
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเผื่อทุกคนมองไม่ทันขออีกรอบ
โอเคนะคะ ฮะ อะไรนะ
ไม่เผื่อทุกคนมอง
ขออีกรอบเหรอ
TikTok ไหมอ่าอีกรอบหนึ่งมองไม่ทันใช่ไหม โอ้สงสารคนตัดบ้างเถอะ สงสารคนตัดหน่อยเถอะ ไปหลายรอบเหลือเกิน
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องผีหมีเมื่อเช้ากันนะคะ คือ พอใจนั้น นานะคะมีตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งนะคะที่เหมือนไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะเหมือนมันมีพลังงานบางอย่างนะคะ อยู่ในตุ๊กตาตัวนั้นนะคะซึ่ง
ใส่ซาวใส่ซาวแป๊บนึงทุกคนตัดตัดภาพเป็นมืดๆก่อนตื้อดือ
ตอนนั้นมัน ตื้อดื้อ ใช่
ใส่ใส่ซาวแป๊บใส่ซาว
ถ้ากำลังเร็ว เสียเช้าเลยวะ
ซาวผีซาวผี
โอเคน่ารักมาก มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะทุกคนคือเมื่อเช้านะคะเราเป็นคนที่มองไม่เห็นผีหมีนะแต่พอใจเป็นคนที่มองเห็นผีหมีเว้ยแล้วคือตอนนั้นเป็นคาบคณิตศาสตร์ นะคะ ก็ เราเนี่ย จะได้กับข้างๆพอใจใช่ไหมแล้วทีนี้ เราเรียนคาบคณิตศาสตร์ปะจะพูดซ้ำทำไมวะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าตัวเล่าเอง
เออเอาใหม่ ขอเล่าได้ไหมได้โปรด
ไม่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 หุบปากไปอีลูกแคน
นะหัวหน้า หัวหน้าใจร้ายอ่ะ
แย่
กระแดะเยอะเลย
มึงจะพูดดีๆเดี๋ยวมึงจะพูดด้วยน้ำตา
อะไร ขอโทษค่ะ
<laughs> คือวันนี้เราเรา คือวันนี้เราเรียนคณิตศาสตร์เสร็จปุ๊บแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่มันมีหมีตัวหนึ่งที่เหมือนมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้มันได้ทำการนั่งเองได้และวันนั้นเราก็ได้ยินเสียงแบบอย่างเงี้ย เหมือนมีคนวิ่งแล้วก็มีเสียงครืดครืดอีนี่อีนี่ได้ยินเราบ่นประจำเลยเสียงครืดครืด
มันมันบ่นให้เราฟังทุกวันเลยเว้ยว่าผีเวรปะไรมาแล้ว
อีนี่พูดเราไม่ได้พูดเราบอกว่าเราได้ยินเสียง อย่างนี้
ไม่เรา เราเราอ่ะ เราจะเป็นคนที่ชอบเรียกผีตัวเนี้ยที่มันวิ่งในห้องอะว่าผีเวรปะไร
ใช่
เพราะว่าทุกครั้งที่เราได้ยินพอใจบ่นว่าเนี่ยเขาได้ยินเสียงกึกกึกอีกแล้วอ่ะคือเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเพราะว่ามันบ่นทั้งคาบเลยเว้ยแบบ
มา ผีเด็กเวรผีเด็กเปรต
เนี่ย เนี่ย
ผีเด็กเปรต
แล้วทีเนี้ย เราก็เลยจะเรียกผีตัวเนี้ยไม่รู้ว่ามันแบบมันเป็นอะไรแต่พอใจนะพอใจเป็นคนกรุ๊ปเลือด เอ บี ใช่ไหม
ไม่นะเขาเป็นบีปกติ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเพราะใจมีเซนส์
แต่เขาว่าเขาจะมีเขาอ่ะอ่ะเขาอาจจะมีกรุ๊ปเลือดแทรกตุ้ยกรุ๊ปเลือดแทรกซ้อน
นะคะ อ่ะอาจจะมีแบบกรุ๊ปเลือดของพ่อกับแม่ผสมแต่คุณหมอแต่คุณหมอคุณแม่อาจจะจำไม่ได้นะคะแล้วก็พอใจอาจจะไม่ได้อยู่สูติบัตรก็ได้
ไม่นะไม่นะแกแม่ฉันก็บีพ่อฉันก็บีแต่ฉันเอาเอมาจากไหน
นั่นสิเนาะ
พ่อมีชู้ <laughs> ยอกยอกยอก
ตัดช็อตนี้ออกไปค่ะทุกคน
แป๊บนึงเซ็นเซอร์ตืด
อยู่ในเรื่อง นะ และทีนี้ หมีก็เป็นผีที่เดินได้เลย แล้วพอใจนางก็รักผีหมีมาก แต่
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่รักไม่ใช่น้องฉันรักมาก
นาง
น้องล่ะ
เอ่อเราจะขออธิบายนะคะว่าน้องคนนี้ก็ก็คือชื่อว่าน้องน้องมันนะคะหรือน้องเนียวนั่นเองจ้ะ
พูดง่ายๆมันคือแฟนป้าปายทุกคน
ใช่ ค่ะทุกคนเราอยู่ในเลโซนะคะทุกคน
ชิบหายแล้ว
เข้าเรื่องค่ะ
อ่ะอย่าเล่าต่อคือเสร็จปุ๊บพอเราได้ยินแล้วก็บ่นให้อีผีปอบฟังว่าเฮ้ยแกคือได้ยินเสียงเนี้ย
และ
แล้วก็มีเสียงแบบคนวิ่งอ่ะ ตอนแรกอ่ะครั้งแรกคือเป็นวันแรกที่เราได้ยินคือมันเป็นเสียงแบบ เบาๆแบบแบบแบบเหมือนคนกระซิบกันอ่ะแล้วก็แบบ แต่ครั้งต่อมามันเริ่มดังเดินเหมือนเหมือนคนแบบว่าวิ่งอ่ะเสร็จปุ๊บครั้งที่สองมันวิ่งเว้ยเพราะตอนแรกมันเดินอย่างเดียว เพราะว่าแกตั้งใจฟังมาก
แต่มามาไม่ใจเป็นผีคุณยายสปีดเลย
มันวิ่ง
ดังขึ้นเรื่อยๆ
แล้วคือได้ยินคือหูทุกคนเคยได้ยินไอ้นี่ปะเสียงแบบว่าแบบแสบแก้วหูแบบวิ่งวิ่งเสียงวิ่งอะวิ่งวิ่งอะเข้าใจปะแล้วมันก็มีเสียง
เอาง่ายๆเหมือนเหมือนคนนอนแล้วไม่กางมุ้งแล้วก็มียุงมาตอมข้างหูอ่ะเข้าใจไหม
ไม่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 มันเหมือนเสียงแบบพวกลำโพงที่มันปิดไม่ได้ปิดสวิตช์แต่ว่ามันเอาไมค์ออกแล้วอะแบบแบบเสียงแบบแบบ
ก็จะแบบ เออ อย่างเงี้ย
มันมีทั้งเสียงแบบแบบที่มันแสบแก้วหูนิดนึงแล้วก็มีเสียงเหมือนมัน
เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าเสียงนิ่งๆเนี่ยก็เหมือนโรงเรียนของทุกคนนะคะที่แบบว่า อยู่ดีๆไมค์ก็เกิดมีปัญหาเสียงดัง
มันไม่ใช่ไมค์มีปัญหาแค่ครูปิดแต่ไม่ได้ปิดลำโพง
อยู่เนี่ย ใช่ใช่ ปิดไมค์แต่ไม่ได้ปิดลำโพงอ่ะเสียความหมายไหมทุกคน
อืม คือเสร็จปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงวิงวิงพอวิงพอวิงหูใช่ไหมแล้วก็แบบเอะใจเว้ยตอนแรกมันไม่มีเสียงเดินมันมีแต่เสียงวิงกับเสียงเนี้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยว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  ใจเย็น แม่แม่ป๊าใจเย็นมาก
ตัดช็อตนี้ออกไปเลย
เสร็จ
ได้โปรดเถอะว่าใจตัดช็อตนี้ออกไป
เสร็จปุ๊บนะคะเราก็แบบเอะใจตั้งแต่ตอนนั้นเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงเสียงทุกคนเคยได้ยินเสียงไอ้นี่ปะเสียงเหมือนแบบว่าพวกไอเนี่ยวิทยุอะเสียงแบบกริกกริกกริกเหมือนคนบีบถุงพลาสติกอะ เสียงแบบ
บีบเม็ด
ทีวีซ่าอ๋อพวกเนี้ยคือทีวีซ่าเสียงแบบนั้นอะ
เอ้ย
เราตอนนั้นเราก็แบบเสียงซ่าๆแล้วก็มีเสียงไอ้นี่โผล่มาแล้วก็แบบว้า คือเป็นคนหนึ่งตั้งแต่เด็กคือเจอผีตั้งแต่ในห้องน้ำแล้วก็แบบเอะใจแบบว้ามาอีกแล้วใช่ไหม
ผีพวกบุ้งไงเว้ยพอใจ
ไอ้ผักบุ้งคิตตี้
เก่าพอไหม
อุ้ยไอ้น้ำไอ้น้ำมาน้ำฝนน้ำฝืนตุ้ยน้ำฝืนมันพ่อ
ผีผักบุ้ง
น้ำน้ำฟินอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละเจอเต็ม เราว่ามันไม่ใช่
คือจะจะเล่าให้ฟังว่าผีผักบุ้งเนี่ยเป็นผีผู้หญิงใส่สีขาวเป็นยูนิฟอร์มของผีเอาง่ายๆคือเป็นยูนิฟอร์ม
ไอ้อุ้ม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผักบุ้งตัวนั้นไม่ใช่ผักบุ้งตัวนั้นมันคือน้ำเว้ย
อ๋อใช่ใช่อ๋อลืมลืมลืมคือว่าจะเป็นคนที่มีเซนส์แรงมากเลยทุกคนคือเจอผีตั้งแต่ปหนึ่งไม่รู้ว่าอนุบาลมันเจอไหมนะ
เจออนุบาล
ว่าอนุบาลอยู่ห้องเดียวกัน
อนุบาลเจอจัดจะอีผีหมีนั่นแหละ
พี่มีด้วยอ่ะ
ผีหมีมามาหยอกหยอกหยอกผีหมีไม่ได้เจอแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไง
ผีหมี
ใกล้ๆบ้าน
ใช่หนูจะชอบมาบ่นให้ฟังว่าเนี่ย ตอนเนี้ยเกิดอะไรเข้า แล้วก็นางแบบนางได้ยินเสียงกึกกักนางก็จะบอกว่า เนี่ยป๊อปอาย
เสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
น่ะ นางนางนางจะชอบเรียกเราว่าปลอบนะทุกคนเพราะว่าเราแบบเราเป็นคนกินเก่งแต่ก็อ้วนค่ะ
นานี้
ค่ะ แล้วจะบอกว่า
มามามานั่งมานั่งมาเล่าตรงนี้มาเล่าตรงนี้มานี่มานี่มานี่ เก็บ
นี่เราจะนั่งกันสองฝั่งเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเก็บของก่อน
เนี่ย
ซึ่ง วันนั้นเราก็เอะใจตั้งแต่ตอนเสียงซ่าๆกับเสียงวิงวิงมาแล้วเราก็เลยคิดว่ามันมาอีกแล้วก็วะเพราะเสียงเนี้ยเอาจริงนะอันนี้พูดความจริงคือตอนเป็นคนนึงที่เด็กทารกอ่ะคือเป็นปกติเขาจะอยู่เก้าเดือนอันนี้คืออยู่แปดเดือนไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะตอนที่เหมือนเป็นคนนึงที่รู้สึกตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ประมาณสองสามขวบอ่ะเหมือนได้ยินเสียงวิงวิงแล้วคือรำคาญเข้าใจปะเคยเห็นแบบคนปัดแมลงวันมากตอนเด็กๆคือรำคาญเสียงวิงวิงแล้ว อย่างเงี้ยแล้วคือตอนนั้นอะจนตอนนั้นคือไม่เคยร้องไห้เว้ยเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเราใจแข็งพอแล้วเพราะเราเคยเจอมาแล้วเว้ย ซึ่งครั้งนั้นอะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกวัยรุ่นตั้งแต่เด็ก
จะบอกว่าพอใจ ไม่เคยร้องไห้ที่โรงเรียนแต่ไม่รู้ว่าที่บ้านมันร้องไหมนะคือไม่เคยได้ยินข่าวว่าแบบ
ร้อง เอาน้องออกเอาน้องออกนี่แหละกูร้องไห้ <laughs> แล้วก็ตอนนั้นอะตอนที่โดนบอกเลิกเนี่ยโดนร้องไห้ไปที่โรงเรียนเคยตอนที่มันไอ ไม่อยากจะพูดไม่อยากระบุชื่อตัวดำๆหน่อยๆ ปัญญาอ่อนนิดนึงก็บอกเลิกเราแต่ว่าคือมันบอกคือตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรมันก็แค่ไม่สน
เราจะบอกชื่อย่อนางนะคะก็คือน้อนช็อกโกแลตเดินได้
ขอไข่ ไม่ใช่ช็อกโกแลตบินน้อยเขาชื่อว่าเทวันดิ
ถ้าคุณรู้ว่าน้อนช็อกโกแลตเดินได้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะจะรู้ว่าน้อง
ไม่ต้องมาดูฉันไม่รับแกเป็น เอฟ ซี ฉันหรอกแกไม่ต้องมายุ่งกับฉันด้วยฉันไม่ยอมเว้ย
<laughs> ทุกคนใครก็ได้ไปติดตาม TikTok TikTok เซเว่นหน่อยนะ
ไม่ไม่เขาเขาแปะไปแล้วเขาแปะหน้าไปว่าแบบซูมใกล้มาก
ขอได้คลิปก่อนที่เกียจเสียงดังยิ้วบายบาย
เสร็จเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอเราได้ยินเสียงวิงวิงแล้วเราก็ได้ยิน
อย่าเพิ่งระเบิด
ไอ้ผีหมีมันมาตอนคาบครูก๊อฟคือครูก๊อฟแบบว่าเราใช่ไหมว่าอะไรก็ไม่รู้ลืมแล้วช่างหัวมันแล้วเราก็แบบทำคิ้วขมวด
แล้วเราจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าก็บทอะไร
นั่นแหละครูครูก็ทำคิ้วขมวดใช่ปะ
รอท้ายคลิป
เขาเขาอะเขาทำคิ้วขมวดเพราะไอ้ก็นึกว่าเราแบบโกรธครูแต่ว่าจริงๆอะความจริงคือเราไม่ได้โกรธความจริงคือเราแบบ เรียกว่าอะไร ชิบหายแล้วเออ
ถูทั้งหน้าทั้งหลังเลยเว้ย
โอ้โห เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราเจอแล้วเราก็แบบ
เราเข้าล็อบบี้กัน เราในล็อบบี้นะคะ
ได้
คน
เสร็จปุ๊บนะเราก็แบบไอ้นี่ เราก็รู้สึกแปลกๆไงตอนนั้นอะพอเรารู้สึกแปลกๆใช่ไหมเราก็เห็นผีหมีเว้ย แบบเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ตรงไม่ใช่ใต้กระโปรงหัวคือมันอยู่ใกล้ๆแต่ว่ามันไม่ได้อะไรหรอกมันก็ยืนมองมองป๊อปอายเว้ยมองแบบตาเขม็งเหมือนจะทำอะไรป๊อปอายแบบมองหน้าเหมือนจะบีบคอป๊อปอายเดี๋ยวแบบ แล้วเสร็จปุ๊บ
คือผีหมีอ่ะเป็นผีที่
น่ากลัวมาก
แล้วว่ามันก็จะน่ารักก็ไม่น่ารักจะน่ากลัวก็ไม่ได้กลัวเข้าใจไหม
ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ความรู้สึกอะนะ ความรู้สึกมันเหมือนตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้หนึ่งตัว
ไม่เว้ยคือ คิดสภาพนะทุกคนทุกคนเห็นหมีสัตว์เลี้ยงของเราไหม
เห็น
น่าจะเห็นน่ะก็จะคิดสภาพว่าผีหมีตัวเนี้ยเหมือน เหมือนเป็นหมีที่แบบน่ารักอย่างเงี้ยหน้าตาน่ารักมากเลยแต่ มันชอบไปทำอะไรหลอนๆน่ะเข้าใจไหม
เข้าใจ
หน้าตาน่ารักอย่างเดียวอ่ะแล้วก็แบบมันเป็นผีน่ากลัวน่ากลัวก็ไม่ใช่เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ เป็นผีประเภทที่สามเว้ยเป็นผีกึ่งกึ่งกลางๆระหว่างความน่ารักกับความน่ากลัว
เป็นผีที่ คือเป็นผีที่เราระบุไม่ได้ว่ามันเป็นใครแต่อันนี้อันนี้ขอ
อืม มันเป็นประเภทอะไร
ขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะทุกคนคือเราอะเจอมากับตัวเลยเว้ย เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งใส่แว่น ผมเหมือนลีโอเพื่อนเราอะเดี๋ยวเราจะแปะรูปมันให้นะแป๊บนึง
นั้นเป็นดารานะคะทุกคน
เสร็จปุ๊บอะเราก็รู้สึกแบบแปลกๆไงตอนนั้นอะเราก็เลยแบบ เราก็เลยเดินเข้าไปเว้ยเหมือนเป็นพี่อายุประมาณสิบสองอะเขาไม่ใช่สิบสองประมาณสิบเอ็ดสิบสองใกล้ย่างสิบสองอะเข้าใจปะ เราก็แบบไม่เข้าใจไงตอนนั้นเป็นคนหนึ่งที่โง่มาก ไม่สนโลกที่อะไรก็เลย
อืม
แล้วเราก็แบบเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่แบบแอบกลัวนิดนึงแต่ก็ยังไหวอยู่เข้าใจปะ
ไหวอยู่นะทุกคนฟังคำว่าไหวอยู่ในศัพท์ของเราคือคำว่าไม่ได้
ไหวอยู่ของเขาก็คือได้อยู่แล้ว แล้วเราก็เลยแบบว่า เราก็เลยแบบว่า งงงเว้ยแล้วก็เดินเดินเข้าไปกึกกึกเสร็จปุ๊บพี่เขานอนแบบเคยเห็นคนนั่งแบบไอ้นี่ปะนั่งกอดเข่าอะ นั่งอยู่ข้างๆบ้านเว้ยเขาก็แบบเดินเข้าไปอันนั้นอยู่บ้านใหม่เดินไปเดินแบบแล้วคือตอนนั้นคืออยู่กับยูกิยูกิอยู่ในบ้านเขาก็เดินไป
อ๋อ
เดินเสียงแบบนี้เลย พอเสร็จปุ๊บเมื่อเออเหมือนเสียงเขาเดินอะอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บอะพอไอ้ผู้ชายมันเงยหน้าขึ้นมาตามันหายเว้ยเหมือนคนผีแววโบเข้าใจปะ แล้วก็ร้องไห้ด้วยแล้วเขาอะสับตีนหมา เหมือนเสียงที่เขาได้ยินเลยอย่างนี้เลย เนี้ยวิ่งเขาว่าเสียงตีนนั้นจะเป็นเสียงตีนกู
ผีใส่ก๊อปเปล่าเต็งเต็งผีใส่ก๊อปเว้ย ไอผีเวียนปะไรในห้องอ่ะ
อืม เขาว่าน่าจะเป็นเสียงเท้าเขาเว้ยเขาน่าจะหลอน
ผีใส่ก๊อปเว้ย
หลอนประสาท
เออแก้หลอนเว้ย
เสร็จปุ๊บอ้าวเราปิดคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไป
เพราะตอนนี้ฉันก็หลอนจนเสียวหลังมาเลยเว้ย
เขาเขานั่งอยู่คนเดียวในห้องเว้ยคนเนี้ย ซึ่งเขาก็ไม่ได้นั่งคนเดียวเขาอยู่กุชชี่ที่หลับไปแล้ว
กุชชี่ก็คือ
หลับไปแล้ว
เนี่ยนั่นเอง
หลับไปแล้วครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักกุชชี่เราจะแปะรูปเข้าไปตรงหน้าจอนะคะทุกคน
มันเป็นหมาชิวาว่านะคะที่เป็นหมาตัวที่พิเศษที่สุดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอแปะหน้าไอ้เตี้ยเข้าไปก่อนดูนะ
แปะเลย
ชัดไหมล่ะเห็นไหม แต่ตา
I love you
สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นไอ้ตุ๊กตาหมีตัวนี้คือเราเห็นในเน็ตเว้ยแล้วเราก็เลยสั่งมาเว้ยเนี่ยมันเป็นเดี๋ยวเราจะแปะ
จริงๆอะพอใจไม่ พอใจไม่ได้สั่งนะทุกคนแต่นั้น นั้นม่อนและพ่อของพอใจนั้นเป็นคนซื้อมาให้
ไม่ไม่มันซื้อมันเลือกกันเองพ่อคือม่อนนะมันซื้อ
โห น่ารักมากเลยเว้ย นี่เรียกกันเองด้วย
เสร็จปุ๊บ ไอ้เขาก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอแปะแปะหน้าหมีเข้าไปก่อนขอแปะแรงๆนะไม่งั้นมันจะไม่โอเค
เฮ้ย
โอเค แล้วเราก็จะแบบเป็นคนหนึ่งที่แบบกลัวๆเว้ยเดี๋ยวเพิ่มซาวแป๊บ
อะไรวะสาวอะไรอะ โอ้โหสาวน่ากลัวมากเลย
เสียงตดไปสักหน่อยไหมจะได้หายหายกลัว
แมวน่ะ ทุกคน
<laughs>
ที่ทุกคนฟังเรื่องผีหมีมาเนี่ยทุกคนหิวกันไหมคะถ้าหิวก็อย่าลืมปั่นจักรยานไปเซเว่นนะคะหรือถ้าไม่มีจักรยานก็เดินไปซะ ล่าต่อเลยค่ะ เป็นอะไรอยู่เนี่ย แปะหน้าพีมีอยู่
เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็แบบเอะใจมากว่า ถ้าสมมติคลิปเนี้ยใครดูจบคือเรารักเลยอะแก รักมาก คลิปนี้น่าจะมาชั่วโมงหนึ่งได้ ซึ่ง
นั่งดูกันยาวๆเลยเว้ยหลอนสันหลังไปยาวๆเลยเว้ย
เอางี้ไหมเราตั้งชมรมผีขึ้นมา เล่าเรื่องผีให้ทุกคนฟัง
สร้างสร้างช่องหนึ่งเลย
เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ช่าง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกด ถ้าสมมติคุณไม่กด
ไปดูอี พี สามจ้า
ไม่ใช่ อี พี สามค่ะ เป็นเดี๋ยวเราจะสร้างซีรีส์ซีซั่นใหม่ก็คือ ซีซั่นเล่าเรื่องผีนั่นเองเลื่อน อ่ะอ่ะอันนี้เป็นหลอน หลอนก่อนนอนแล้วกันนะคะอย่าใครจะนอน เอาไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวชื่อมัน
หลอนก่อนนอนก๊อปปี้นะคะ you know หลอนก่อนนอนก๊อปปี้
มันไม่ใช่ก๊อปปี้เว้ย เราต้องหาชื่อที่แปลกๆ หลอนก่อนหลับ โอเค
หลอนก่อนหลับน่ารักมากเลย
หลอนก่อนละ มาสำหรับนี้อย่าลืมกดไลค์
หลอนหลอน
กดแชร์
อยากเลย
กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วย ถ้าสมมุติไม่กดเราจะตามไปที่บ้านแล้วก็ไปทุบคุณแน่นอน
ตามไปที่บ้านนะคะ
กดฟรีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you again tomorrow.
ดูคลิปเราจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะ ตอนนี้บ๊ายบาย